สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้มาจ่ายตลาดอีกแล้วครับ สิมาเบิ่งจิหล่อครับ มันสิได้บ่สวยหรอ จิหล่อนะครับ อยู่ตลาดบ้านยางน้อยนะครับ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลครับ สิมาเบิ่งจิหล่อมีบ่นะครับ สิให้สาวตีบไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ ผมมาฮอดนี่ก็สิ 7 โมงแล้ว พอดีคาอันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้อง ไป อันนี้ปิ้งไก่ร้านนี้แซ่บ เดี๋ยวสั่งเพิ่นไว้กัน
ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง
บ้านแขมจ้า
ปิ้งตับจักบาทครับ
20 บาทจ้า
เอา แล้วก็เอาน่องไม้หนึ่งครับ เดี๋ยวมาเอาเด้อครับ จักบาทครับ
100 เดียวครับ ฝากไว้ก่อนนะครับ
ครับ ฝากไว้ก่อนครับ อันนี้เป็นตลาดบ้านๆ นะครับพี่น้อง แบบว่าตลาดของบ้านยางนะครับ ก็สิเป็นตำบลกอเอนะครับ ซื้อผักหอมมาให้อีแม่ หอมแดง
โอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ข่อยอยู่ซ้ายนั่นแหละ
หอมแดงโลเท่าใดครับ
จะฟ้าวแฮงหลายเว้ย แต่สิให้เฮาได้ยิน อย่าเพิ่มอีกนะ
มัดใหญ่ 50 จ้ะ ครึ่งโลจ้ะ
มันบ่มีคนได้
อันนี้ละ 20 เนี่ย
เจ้าก็ข่อยโลด
มัด 20 ก็มีอยู่จ้ะ
อันนี้เท่าไหร่
20 เดียวจ้ะ
20 บาทคือกัน
จังมาเด้อบาทผมก็ลืม มันอยู่ในบัญชีอย่างเดียว
ยามหนาวผักก็สิหลายเป็นพิเศษครับ ผักชีหอม เอ้ย ผักชีลาว ผักชีหอมเนี่ย ปูขายแนวใดครับ
20 บาทค่ะ
ของ
วันนี้ละ20 บาท
เอาให้นะครับ
บ้านเรา20 บาท มื้อนั้นเราซื้อนำเฮาหวาน
หวานแล้วซื้อกุ้งเลยแต่
อ๋อบ่
ตลาดเครื่องนี่นะคะ ปกติอยู่นี่มัน 30 เบิดเปิ้นเจ้า ผู้เก่าก็เลยให้แล้วนะ
อย่ามาเอาเด้อครับ
จ้า จ้า
ซื้ออีปูไปแกงใส่หน่อไม้ อีปูยามนี้มันเด้อครับพี่น้อง แบบว่า มันคักครับ มันเหลืองเต็มกระดองเลย เห็นผักอันนี้อยากกินต้มจับฉ่ายเลยครับ ผักกาดแห้นนั่นครับ ต้มจับฉ่ายแซ่บครับ ป้า เพิ่นมาขายเกิบบ่มื้อ เพิ่นบ่มาขาย เอื้อยอีพ่อนะครับ แนวกินสำเร็จก็มีครับ ข้าวมันไก่ ผักไทบ้านนี่สิหลายเป็นพิเศษครับ เอาส้มผักนะครับ ถุง
จักห่อจ้ะ
ถุงหนึ่งครับ จักบาทครับ
10 บาทค่ะ
ไป เอาเราไป
จ้า พอกันกับผู้
แม่
ผัก ออนซอนผักครับ ผักถูก มัด 5 บาท 10 บาท
จ้า
จั่งใดอ้าย ขายดีบ่
ก็เรื่อย
บ่ เอา
ๆ ฤดูนี้มันก็คนกินปลานี่
เอ้ย แม่น คนได้ปลาหลายเนาะ
กินปลาน้ำจืด
คนได้ปลาซี่หลาย เมื่อวานเห็นปลาซี่อยู่ตลาดเครื่อง ป๊าด
เป็นจังไดซุมื้อ ได้เดือนจักบาทแล้ว
<laughs> ก็เรื่อยๆครับบ่ได้หลายดอก
คนเบิ่งหลายอยู่เด้เฮาก็
ครับ
เบิ่งผู้หนึ่งน่ะ
ไอ้คนไอ้ลมมาเนาะมันปลาซี่มันอันนี้หลาย
บัดนี้ เว้าพื้นคนติดตามจักคนจั่งสิได้เงิน
มันก็ต้องผ่านกฎมันก่อนครับ กฎมันก็ คนติดตามตอนนี้บ่รู้ว่า1,000แล้วก็ชั่วโมงคนเบิ่ง 4,000ครับ
ชั่วโมง 70 บาท
อ๋อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อันนี้คือ5 บาท
ซื้อหยังอีกน้อ เดี๋ยวไปเบิ่งปลากันครับ
บวก10 บาทจ้าบวก10 บาท มัน10 บาท
ทางที่สิเป็นปลาครับ ปลา ปลาซี่ปลา นาปลาหยังเบิดเลยครับ เดี๋ยวมาเลาะทางนี้ก่อน อ๋อ อันนี้มีหมูกรอบด้วยครับ หมูกรอบน่ากินมาก มีแต่ผักครับ ผักชี สิซื้อหยังอีกล่ะ
แม่นมันขาดบ่ได้นั่นล่ะ
คือบ่มีแนวเอาล่ะ เบิดแล้วมั้ง เดี๋ยว พา ไปเบิ่งปลาก่อนครับ ส้มผักถุงละ10 บาท 5 บาท มีเบิดครับ
เอาหยังบัด เอาหยังมื้อนี่ หรือเจ้านี่หรือเจ้าปากปาก อันยังบ่จ้า เนื้อปลาตอง
ไปเบิ่งปลาครับ
บ่ให้แม่ กุ้งบ่จ้า เนี่ยตันบ่ไป ได้อยู่สมบ่ได้ตัวหัน
ปลาสดๆเลย มันตัวกับตัวทออย่างนี้ที่ลาบ
อืม อุ๊ย มีเต่านำครับ ป๊าด ปลาข่อใหญ่
แม่แม่สวยแบบบาหน้าเท่าน่ะ
ป๊าด
เอาอะไรมาได้แม่ 30กับ2 ขีด อะไรไปไหน ครึ่งโลกับ75แม่
ต้มมันกินละ จะมาหาเบิ่งปลาคอหน่อยจักโต ไปแพ้อีก ปาดท้องแล้วก็เอาใส่นอกเรามีดหาตีบ่ได้ยาก
ปลามีแต่ปลาครับ ปลาบู่ก็มี มีปลาบู่ครับ
ปลาเด้อจ้า
ป๊าด ปลา
ปลานกนะจ้านก
อยากได้อยู่ครับ แต่ว่าคร้านคั่ว ปลาข่อมีอยู่ครับอยู่บ้าน มีเต่านะ ปะ ก็สิได้เมือล่ะครับพี่น้อง ได้ของสองสามอย่าง สิไปเอาปิ้งไก่แล้วก็เมือล่ะครับ ไปให้สตีฟแกงหน่อไม้ ผมออกมาคนเดียวนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าหนาวๆครับ เย็นๆแหน่จักหน่อยอากาศดี เอาปิ้งไก่ครับ ขอบคุณครับ สิได้กลับนะครับ ซื้อปิ้งตับ แนวบ่าวสุกเพิ่นมัก ครับพี่น้องฮอด เฮาก็มาซื้อของอยู่ตลาดบ้านยางนะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณ 5 กิโลนะครับ ขับรถมาก็บ่โดนครับ แป๊บเดียว ขับรถใหญ่ รถมอเตอร์ไซค์ก็สิ 10 นาทีอยู่ครับ มาซื้อไอ้ ผมอยากมาเบิ่งจิหล่อครับ แต่ว่าบ่มีนะครับ สิเอาไปคั่วกินน้อยๆ เค็มๆ บ่ายข้าวครับ แต่ว่าได้อีปูไปให้พวกเพิ่นแกงใส่หน่อไม้นะครับ หาเพิ่นคิดอยาก เพราะว่าเพิ่นมาอุบลหลายมื้อเด้ครับ เพิ่นบ่ได้กินแกงหน่อไม้เนาะ อยู่บ้านเพิ่นก็สิกินแกงหน่อไม้ดูนะครับ ก็สิคิดฮอดอยู่นั่นแหละ คือบางทรง ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็สิสวยแล้ว 7 โมงแล้วครับ สิพาเพิ่นไปไสก็โปรดติดตามเด้อครับ มื้อนี้ไปพ้อกันอยู่บ้านก่อนครับ สวัสดีค่ะก่อน น้องหยอง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน แนมเบิ่งลุงพี่ มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง สองสาวเพิ่นกำลังคั่วกะปูอยู่ ดั้งหนูหายไปไหนอ่ะ
เออ แม่ตอนไป
คือบ่เอิ้นแน่
เรามาปลุกแล้วบ่
เข้าไปในห้องกันจนว่า อาโป
อันนี้มันตกเตียงแต่ก็บ่รู้
อาโปตกเตียง
ตกเตียงตุบเลย
เตียงมันแคบเนาะ เตียงมัน 5 ฟุต
ว่ามันจริง มันเป็นบ้า
ถ้า 6 ฟุตมันก็สิบ่อันนี้ดอก
มันเป็นบ้า
เพิ่นฝัน
ตกตุบ
ฝันว่าปลาฉลามไล่ติ โอ้ยเนาะ ความเป็นไปได้
ดึงเครื่องทั่วอันว่า
บ่ ปลาฉลามไล่เนี่ยขึ้นฝั่งเนี่ยก็ไปเอาบักถั่วก็บักอึ เออ ก็บักบวบไปดึงค่ะ
ปิ้งตับ
กินลูกเซ่
แซ่บแท้ใดนั่น
เออนะ โอ้ ของแซ่บ
ปิ้งตับไก่
มาพี่น้อง สะอาดสิแกงกะปู
แกงกะปู สองสาวมันกำลังแกงหน่อไม้ ไปเบิ่งช่องเพิ่นเด้อครับ เพิ่นสิแกงหน่อไม้แบบลาวๆ
เบิ่งอุ่น
อีปู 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 10 บาทเท่านั้น 10 บาทหรือ 20 บาทวะ 20 บาท เขาเจ้าสิเมือเหรอ เขาเจ้าก็เลยเอาให้
ปูนาอยู่บ่
แม่น กะปูนา ไป ไปเลาะปะ ไปเลาะอยู่บ่ ไปเลาะบ่ ล้างหูดังอยู่บ่ ไปลงไปล้างจมูกให้ปะ มักอยากไปเลาะเด้อครับพี่น้อง สิพาสุกอ้อมเลาะอ้อมซอยในซอยนี่ล่ะ เพิ่นมัก ไอ้ให้สุกเล่นยามมื้อเช้า สวัสดีค่ะก่อน บอกหยังก็บ่เฮ็ด ไป เพิ่นมักให้สุกเลาะเล่นในซอยนี่ครับพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ ชมวิวทิวทัศน์ โอ้โอ้โอ้ เข้าป่าเข้าป่า อย่าขึ้นรถซะบ่ ขี่รถบ่ ปะ เอาเด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่ไว้ บ๊ายบายหน่อย นั่น หืม